Hello?
Peekaboo.
บ่หนาวคัก เริ่มมีแดดแล้ว อุ่นๆ พอเย็นๆนี่ละ เป็นประจำอยู่แล้วแม่กับลูก ถ้าแดดออกจักหน่อยล่ะ มีอีหยังปิ้งย่างโลดนะ หากิจกรรมเฮ็ด อยู่ในบ้านมันเบื่อเพราะมันหยังดอก สิเป็นสุปีละแม่กับลูกต้องหาซื้อมาไว้เต็มตู้ละ ต้องปิ้งซุมื้อนะบ่หน่อยบ่หลายก็ปิ้งกินกับหมาล่ะนะ พอมีหมู่ มีหมาเป็นหมู่ก็ยังดี เอ้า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  ขี้มันบ่เอาออกเด้ ขี้มันสิหมกกินมันค่อยแซ่บนี่ล่ะ สิย่างใหม่ๆย่างให้มันไหม้เลยมันจะได้หอมๆ มันขมดีนะ ย่างปลาย่างไก่กินกับสองแสบนี่ พุงมันย่างให้ใหม่ๆโลดมันอันนี้ หมองขมๆมันอยากให้มันใหม่ๆ ข้างในมันยังบ่สุกเนาะ ย่างให้มันใหม่ๆโลด ย่างใส่ย่างพุงมัน ขอให้มันเศร้าหนาวจริงๆเถอะ มันก็ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนมา มันก็บ่ถึงกับร้อนดอกวะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยว แดดอยู่นี่ แต่ว่าคราบหิมะมันก็ยังเงิน ยังยังแน่อยู่หั่นเนาะ ว่าบ่หนาวก็สิซ้ำว่าช่องฟรีซเฮาพุ่นเด้ขนาดว่าบ่หนาวก็เลย ออกมาข้างนอกเนี่ย เพราะว่าคราบน้ำแข็งมันเต็มอยู่เนาะ ข้างในมันยังบ่สุกเนาะ ย่างให้มันใหม่ๆโลด ย่างใส่ย่างพุงมัน หมามันก็มักกินแล้วเนาะออกหน้าออกหลังบ้านนี่มากมากเด้ ออกทุกชั่วโมงละแต่ก็บ่ถึงชั่วโมง กินขนมในบ้านกินขนมแล้วพอกินขนมแล้วก็อยากออกบ้าน เลี้ยงหมาก็ซ้ำเลี้ยงเด็กน้อยนั่น พอมีหมู่เว้าเนาะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็เลย พอได้เว้านำมัน สร้างความสุขให้เฮาความรักความอบอุ่นต่อกันเอาจอดนะจึงไม่จอด นอนกับแม่กินกับแม่ แม่ติงขิ้งกับบ่ได้ได้ปานคนลงไปสั่นใต้ดินกับบ่ได้ฮ้องฮ้องคัก บ่เห็นคนนะ มันติดคนเนาะ อยู่ตัวติดกันตลอดเวลา อืมจอดเอ้ยจอดบนเครื่องบิน